ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง
กระเช้าใบน้อยของนางสีดา เฉลยต้นกระเช้าสีดา ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องกระเช้าสีดาที่คุณครูส่งให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องของนิทานเรื่องกระเช้าสีดา พร้อมแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลย นิทานชื่อเรื่องว่าอะไรคะ มีตัวละครอะไรบ้าง สถานที่เกิดเรื่องคือที่ไหนคะ ต่อไปเรามาดูเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่ 1 เกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์ที่ 2 มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะนักเรียน มาดูเหตุการณ์ที่ 3 เหตุการณ์ที่ 3 เกิดอะไรขึ้นบ้าง ผลของเหตุการณ์ แนวคิดสำคัญของเรื่องคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ การทำความดีย่อมได้รับผลดีตอบแทนเหมือนกับขันทอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องของนิทานเรื่องกระเช้าสีดาเป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ